นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง ธัมมังสังฆังนะมัสสามิ น้อมใจกราบขอโอกาสแด่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกท่าน ในพรนะศรัทธา ญาติโยมทุกท่านทุกคนเชิญเอามือลงนั่งสบาย ฝึกนะใจสงบพร้อมกับการฟังธรรมะ นะค่ำคืนนี้เป็นการบำเพ็ญบุญกุศล สวดพระอภิธรรมคืนสุดท้าย เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่คุณเจตประวิทย์นะพรหมวิอินทร์ ที่ท่านได้ละสังขารวายชนจากไป ท่านเป็นคนที่ดีมากเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรม ในคุณพระสงฆ์เอาธรรมะเป็นหลักเป็นใหญ่ จึงได้จัดงานมาเป็นบุญกุศลตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คุณเจตประวิทย์นะพรหมวิอินทร์ ถือว่าเป็นผู้มีบุญที่ตั้งอยู่ในบุญกุศล เราจึงช่วยจัดงานเพื่อเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า เพราะการบำเพ็ญบุญกุศลนี้เราเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาพระพุทธเจ้าเป็นการดำเนินชีวิต เพราะไม่มีใครประเสริฐยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีหลายล้านชาติ เพียงแค่ได้ยินชื่อนะ เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งเราปฏิบัติตามก็ยิ่งเป็นบุญกุศล บุญใหญ่อานิสงส์มาก บุญกุศลที่จะนำไปได้เราต้องทำให้ถูกต้อง เน้นที่ผู้วายชน ผู้ที่จะส่งบุญกุศลก็ต้องเป็นพระอริยเจ้า และก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะสิ่งที่ตัดติดตามไปได้ก็คือบุญกุศล ห้าสิบสี่ปีที่ผ่านมา ที่หลวงพ่อ Gunha ได้มาบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา สายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ประพฤติปฏิบัติอยู่กับลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่น ขณะนี้ท่านเหล่านั้นก็ได้ละสังขารวายชนจากไป ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์รุ่นนี้ก็ได้เป็นพระอริยเจ้ากัน สมัยก่อนการประพฤติการปฏิบัติได้เข้มข้นเคร่งครัด เพราะได้เห็นตัวอย่างแบบอย่างทั้งภาคความรู้ภาคปฏิบัติไปพร้อมๆกันในชีวิตประจำวัน สมัยก่อนที่ยังไม่มีวิทยุโทรทัศน์ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ภิกษุสามเณรส่วนใหญ่ก็ตาม ครูบาอาจารย์ทำตามประธานสงฆ์ ประชาชนทุกวัดก็พากันประพฤติปฏิบัติด้วยความตั้งอกตั้งใจ กุลบุตรลูกหลานพากันมาบวชก็ไว้วางใจ ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยในครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์พาถือนิสัยถือข้อวัดปฏิบัติ ถือพระวินัยสิกขาบทน้อยใหญ่ ทุกคนได้พากันยกเลิกตัวยกเลิกตน โดยถือพระธรรมพระวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วนำมาบอกมาสอน จึงได้เอาความรู้คู่กับการประพฤติปฏิบัติ เพื่ออบรมบ่มอินทรีย์ ยกเลิกทางวัตถุที่เป็นรูปธรรม เพื่อความสะดวก มีรถมีเครื่องบินมีสื่อสารมวลชน ที่มีหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือนะ การดำเนินชีวิตที่ประเสริฐของเราทุกคน ที่ถูกต้อง ต้องมาพัฒนาทางใจเรียกว่านามธรรม เราพัฒนาวัตถุคือร่างกายท่านเรียกว่ารูปธรรม เพื่อความสุขสะดวกสบายของชีวิตนี่จึงเป็นทางสายกลาง เราจะเอาแต่เรื่องจิตเรื่องใด อย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องพัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกัน เพื่อจะได้เป็นปัจจุบันธรรมเพราะความเป็นพุทธะทางจิตใจ กับพุทธะทางวัตถุต้องไปพร้อมๆกัน จึงจะเป็นสิ่งที่ทันโลกทันสมัย เป็นสิ่งที่ดับทุกข์ทางจิตใจและวัตถุไปพร้อมๆกัน โครงสร้างของโลกนี้ให้เป็นศีลสมาธิปัญญา เป็นอริยมรรคมีองค์แปด จึงจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ในการพัฒนาจิตใจและวัตถุไปพร้อมๆกัน การนอนหลับพักผ่อนของมนุษย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องนอนพักผ่อน เพื่อปล่อยวางให้สมองพักผ่อนสักหกชั่วโมง สมองจะได้เอาไปสั่งงานเพื่อสุขภาพร่างกาย สำหรับคนนอนไม่หลับหรือหลับยากก็สัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เวลาเราตื่นก็ต้องมีเหตุความเห็นถูกต้องนะเข้าใจถูกต้อง กับการปฏิบัติที่ถูกต้อง สมองมันจะได้ไม่สับสน เรามายกเลิกตัวตนให้เป็นศีลสมาธิปัญญา ความเป็นพระอริยเจ้าของเรานั้น นะเป็นได้กับทุกๆคน ไม่ว่าเราเป็นนักบวชหรือฆราวาส ก็สามารถเป็นพระได้ทุกชาติทุกศาสนา ชาตินี้ก็ได้แก่ความเป็นมนุษย์ ชาติก็ได้แก่ประเทศนั้นๆเหมือนหมู่มวลมนุษย์ที่เกิด มามีชื่อไม่เหมือนกัน มันก็เป็นแค่สมมุติเพื่อความสะดวกนะความสบายชื่อว่าศาสนา นะก็มีหลายชื่อแต่ความจริงก็คือความจริงนะ ต้องพัฒนาใจพัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกัน อย่างในโลกนี้ก็จะมีภาษาใช้พูดกันเยอะ หลายร้อยหลายพันภาษาเพื่อเอาสมมุติมาใช้งาน ถ้าเรามีความเห็นไม่ถูกต้องเข้าใจไม่ถูกต้องปฏิบัติไม่ถูกต้อง เราก็จะเป็นได้แค่เพียงคน มนุษย์จึงเป็นผู้ที่ประเสริฐที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง ที่พัฒนาวัตถุและจิตใจไปพร้อมๆกัน ทุกคนไม่ต้องไปแก้คนอื่นนะ มาแก้ที่ใจของตัวเองนี่แหละ เพราะคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่น คำว่าพุทธะก็แปลว่าผู้รู้ รู้อะไร คือรู้วงจรรู้กระบวนการของปฏิจจสมุปบาทรู้เหตุรู้ผล เป็นการพัฒนาใจพัฒนาวัตถุที่มีคู่กับหมู่มวลมนุษย์ มนุษย์ทุกคนต้องเอาความรู้ความเข้าใจมาเป็นแนวทางอันประเสริฐ เราจึงได้มีการเรียนศึกษาตั้งแต่อนุบาล ปริญญาตรีโทเอก คำว่าพระก็มีอยู่ในทุกศาสนา คือการยกเลิกตัวยกเลิกตนพัฒนาวัตถุกับใจไปพร้อมๆกัน ปัญหาต่างๆก็จะแก้ไขได้ให้หมู่มวลมนุษย์เข้าใจเรื่องชาติศาสนา ก็คือยกเลิกตัวยกเลิกตน พากันดำเนินชีวิต เมื่อเรายกเลิกตัวยกเลิกตนมันก็มีความสุขสงบพัฒนาชีวิตพัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกัน เขามีนาฬิกาชีวิตนะก็เพื่อให้เราปรับเข้าหาเวลา ปรับตัวเองเข้าหาธรรมะเข้าหาข้อประพฤติข้อปฏิบัติ จี ดี พี ทางจิตใจ จี ดี พี ทางวัตถุจะได้มีความสงบร่มเย็นไปพร้อมๆกัน โลกนี้จะได้มีนักการเมืองที่บริสุทธิ์คือเอาธรรมะเป็นหลัก ข้าราชการที่บริสุทธิ์ที่เอาธรรมะเป็นหลัก ประชาธิปไตยที่เรากำลังปกครองก็ได้รู้กันอยู่ ก็ยังถือว่ายังเป็นนิติบุคคล ยังเป็นตัวเป็นตน สิ่งที่ดีที่สุดสูงสุดก็คือธรรมาธิปไตย ที่พัฒนาไปพร้อมๆกัน จึงจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ที่คนที่ยกเลิกตัวยกเลิกตน เป็นทางสายกลาง เมื่อเราไม่ยกเลิกตัวยกเลิกตน มันก็เป็นเหมือนพระวินัยธร กับพระธรรมกถึกที่ นะคิดว่าตัวเองดีตัวเองเก่ง แล้วก็เอาความรู้มาทะเลาะกัน เราต้องพากันยกเลิกตัวยกเลิกตนเพื่อปรับตัวเองเข้าหาธรรมะ ยกเลิกทาสยกเลิกชั้นวรรณะ ใช้สมมุติมุติเพื่อความสะดวก ความพัฒนา ความถูกต้อง ทุกท่านทุกคนต้องมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ เราต้องว่าง จากสิ่งที่ยังมีอยู่ เห็นทุกอย่างสู่พระไตรลักษณ์ สักแต่ว่ารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย ความดับทุกข์มันเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทุกเวลา ที่เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องและปฏิบัติให้ถูกต้อง เมื่อเรายังไม่เข้าใจเรื่องพระศาสนา ก็ต้องพากันเข้าใจนะศาสนา ศาสนาคือการยกเลิกตัวยกเลิกตน ศาสนาก็จะไม่ทะเลาะกัน ถ้าเอาตัวเอาตนมันเลยมีการแตกแยก แตกแยกในศาสนาตัวเองก็ยังไม่พอ ไปแตกแยกศาสนาอื่นอีก ถ้าเรามีตัวมีตนตัวเองก็มีความทุกข์ครอบครัวมันก็ทุกข์ ความเห็นผิดเข้าใจผิดปฏิบัติผิดมันทำให้เรามีความทุกข์นะ ไม่มีการปฏิบัติแก้ไขตนเองมีแต่จะไปแก้ไขคนอื่น ทุกคนต้องมีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ให้ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจ เรามีความเห็นผิดเข้าใจผิดปฏิบัติผิด คิดว่ารักตัวเองรักลูกรักหลานรักวงตระกูลรักชาติรักคนอื่น ให้เราเข้าใจนะนะ มันคือความหลง ความหลงนี้ได้ครองใจเราครองธาตุครองขันธ์อายตนะ มันแก้ไขไม่ได้ เราต้องมายกเลิกตัวตนมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ คนเรานะต่อให้รวยเป็นมหาเศรษฐีของโลก ก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ เพราะความหลงเผาเราตลอดกาลตลอดเวลา ให้ทุกคนพากันเข้าใจ เพื่อให้เกิดทางสายกลางกับวัตถุและจิตใจ คนเรามีความหลงเนี่ยเรียกว่าตัณหา ยิ่งหาเท่าไหร่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุด มันดับทุกข์ไม่ได้ไม่ถูกต้อง ความไม่สงบไม่วิเวกให้เราพากันเข้าใจนะ เมื่อเรามีตัวมีตนความสงบวิเวกมันก็ไม่มีแก่เรา ถ้าเรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องมันก็เกิดความสงบความวิเวก ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนมันก็สงบ ทุกท่านทุกคนอย่าพากันแสวงหาความสงบความวิเวกที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ระดับโลกิยะ การบรรลุธรรมก็มีอยู่แก่เราทุกคนที่เป็นนักบวชทุกศาสนา เหมือนกับกินข้าวทานข้าวนี่แหละมันก็อิ่มได้ทุกคน นะมีกับทุกคนได้ ด้วยการรู้เรื่องพระไตรลักษณ์ รู้ด้วยสติรู้ด้วยปัญญา เราทุกคนไม่ต้องไปหาพระที่ไหน หาพระที่ใจของเรานี่แหละ ที่เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องและปฏิบัติให้ถูกต้องมีความสุขไปพร้อมๆกัน ในการประพฤติปฏิบัติให้หมู่มวลมนุษย์พากันเข้าใจอย่างนี้ เมื่อหมู่มวลมนุษย์ หลงวัตถุ นะก็เลยเป็นแค่เพียงคนเป็นความหลง ถ้าเรายกเลิกตัวตนด้วยสัมมาทิฏฐิเราจะรู้เรื่องพระไตรลักษณ์ชัดเจน เราเอาสมมุติมาใช้ในการแก้ไขตนเองมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติแก้ไขตัวเอง เราอย่าเอาสมมุติมาเป็นตัวเป็นตน ถ้าเราเอาตัว ตนเมื่อไหร่ ความพินาศก็มีแก่ผู้นั้น ถ้ามีตัวมีตนเมื่อไหร่ ความทุกข์ก็มีกับเรา การมีตำแหน่งนะก็เพื่อให้เรามีความรับผิดชอบนะที่จะได้เสียสละ ที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาให้เรา ถ้าเรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องก็จะเป็นความดับทุกข์ของเราทุกคน เราต้องยกเลิกความมืดยกเลิกความหลง อย่าเอาสมมุติมาเป็นตัวเป็นตน สมมุตินะเหมือนบทละคร ที่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ให้ทุกท่านทุกคนพาเข้ากันเข้าใจ เมื่อมีตัวมีตนนะมันก็ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมันไม่ถูกต้อง เราต้องมีความเห็นให้ถูกต้องมันแก่มันเจ็บมันตายก็ช่างหัวมัน ทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้จะได้เข้าสู่ภาคประพฤติภาคปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ อย่าให้โลกครอบงำธรรม เราต้องมีความสุขในการสละตัวสละตน จะเอาความฟุ้งซ่านความหลงครองธาตุครองขันธ์ครองอายตนะ มันเป็นนิวรณ์มันคือความหลง ห้าสิบปีที่ผ่านมา ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางวัตถุ เจริญขึ้น อำนวยความสะดวกสบาย แต่ทางจิตใจกลับด้อยลง ให้เราเข้าใจนะพระนิพพานก็ยังมีอยู่อย่างเก่า แต่เราต้องมาแก้ไขตัวเอง อย่ามาเอายศตำแหน่งไปใช้ในทางที่ผิด ต้องเอาความเป็นมนุษย์มาประพฤติปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง เทคโนโลยีที่เอามาใช้สอยที่เป็นอันตรายแสบเผ็ด ก็คือโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ต เราต้องเอามาใช้เท่าที่จำเป็นเสพสื่อด้วยปัญญา เราจะได้เข้าสู่ปัจจุบันที่เป็นธรรมเป็นคุณธรรมไปพร้อมๆกัน ที่ไม่มีโทษ ทุกคนทำได้ปฏิบัติได้ เพราะมันไม่ได้ไปแก้ที่ใครนะ เรามาแก้ที่ตัวเองศีลก็คือการยกเลิกตัวตน มันก็ยกเลิกได้ระดับหนึ่งแต่ก็ยังดี เราก็ต้องพัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกันเรียกว่าทางสายกลาง เราไม่ต้องไปหาความวิเวกที่ไหน เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องมันก็มีความสุขได้ มันอยู่ที่ปัจจุบัน เราไม่ต้องไปหาพระที่อื่น เรายกเลิกตัวตนจึงจะรับไม้ผลัด จากพระพุทธเจ้าจากพระอรหันต์ได้ ให้เข้าใจอย่างนี้ คนเราต้องเข้าใจอย่างนี้อย่าให้โลกธรรมมาครอบงำสติปัญญาของเรา คนเราจะเอาหน้าเอาตาเอาเกียรติไปทำอะไร ก็เห็นเห็นอยู่นะนะ มันไม่รอดจากเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากไปได้สักคน เพราะความสุขของเรามันอยู่ที่เราเสียสละนะ เราจึงจะบริโภคทุกอย่างด้วยปัญญา เพราะถ้าเราไม่บริโภคด้วยปัญญา มันจะเป็นการเวียนว่ายตายเกิน เพราะถึงจะสวยสดงดงาม หรือเจ็บปวด เท่าไหร่ มันก็เป็นเพียงผัสสะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ถ้าเรามีปัญญาเราจะรู้ว่าโอ้นะ เราเกิดมาเพื่อมีปัญญานะ ไม่ใช่มาหลง ไม่ตามสิ่งเหล่านั้นไป หลงจนพากันไปสร้างบ้านสร้างเรือนนะเป็นหนี้เป็นสิน อย่างนี้มันก็ไม่ไหวแล้วนะ เหมือนที่มีปัญหา ต้องพากันไปเดินกระบวนอย่างนั้นนะ นะคือจะไปแก้ไขคนอื่นทุกคนต้องแก้ไขตัวเองก่อน ต้องพากันมาทำหมันตัวเองนะ ไม่ต้องไปหาหมอให้เขามาทำหมันนะ ไม่ต้องไปให้คนอื่นเขามาทำหมันให้ มันคนละเรื่องกันที่จะไปแก้ไขสิ่งภายนอก จึงต้องมองดูโลกนี้ด้วยความเป็นของว่าง มีสติอยู่ทุกเมื่อทั้งโลกนี้ และตัวของตนเองเป็นของว่างเปล่า ดังที่พุทธองค์ตรัสกับพระโมคคัลลาชว่าดูก่อนโมคคัลลาช เธอจงพิจารณาเห็นโลกด้วยความว่างเปล่ามีสติทุกเมื่อ พึงถอนอัตตานุทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยอาการอย่างนี้เธอจะเป็นผู้ข้ามมัจจุราชเสียได้ บุคคลพิจารณาเห็นโลกอย่างนี้มัจจุราชจึงมองไม่เห็น ที่ว่าเธอจงพิจารณาเห็นโลก ไม่ใช่ว่าท่านให้ไปดูโลกทั้งโลกนะ หรือทั้งประเทศไม่ใช่อย่างนั้น ให้ดูจิตที่มันอาศัยโลกเป็นอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ให้รู้โลกอยู่เสมอ สมเด็จพระบรมศาสดาท่านจึงตรัสว่าพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นไกลจากกิเลส ทุกท่านทุกคนต้องเข้าสู่ความดับทุกข์ตั้งแต่ยังไม่ตาย เพราะชีวิตของเราจะเลื่อนไปเอง เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีได้ มันจะเลื่อนไปอย่างนี้ คนเราไม่อาจถึงอนาคตได้ มันจะเป็นปัจจุบันอย่างนี้ ที่ถามว่าตายแล้วไปไหน มันก็อยู่ที่ปัจจุบันนะปัจจุบันคิดอย่างไร เราก็ไปอย่างนั้น ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะไม่รู้ตัวทั่วพร้อม ปัจจุบันเราปล่อยให้มันคิดไป มันก็ไปตามที่เราโง่เราหลง ที่เรียกว่าอวิชชา มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เราปฏิบัติเพื่อพากันไปเวียนว่ายตายเกิด ศีลนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก ธรรมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก ปัญญาที่รู้ธรรมะ ไม่ใช่เพียงแค่เลี้ยงชีพ ตรีโทเอก ทำมาหากิน พระพุทธเจ้าท่านให้เราเข้าถึงความสุขความดับทุกข์ กันตั้งแต่ยังไม่ตาย ทุกอย่างต้องแก้ที่ใจ เราทุกคนพากันมาสังเกตภายนอก ภายนอกเราก็ต้องแก้ ตามหลักเหตุผลวิทยาศาสตร์ แต่ทุกคนต้องดูใจของตนเอง รู้ที่แก้ที่ใจ เพราะปัญหาทุกอย่างแก้ได้ด้วยปัญญา และด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติลงมือทำ จงมองดูดูโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ เป็นผู้ถอนอัตตานุทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวเรื่องตนเสีย ด้วยประการฉะนี้เราจะเบาสบายคลายทุกข์หายกังวล ไม่มีความสุขใดยิ่งไปกว่าการปล่อยวางและการสำรวมตนอยู่ในธรรม จึงขออำนวยอวยชัยด้วยคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณเจตประวิทย์พรหมวิอินทร์ จงไปสู่สุคติสัมปรายภพสมดังเจตนาปรารภทุกประการ ขอให้ทุกท่านทุกคนเป็นผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยมนุษยสมบัติ สวรรค์สมบัติและได้รับสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดคือพระนิพพานสมบัติด้วยกัน ท่านทุกคนเถิด